เด็ดมาแล้วยำค่ะ ยำให้มันมุ่นๆแหลกๆแล้วอมไว้พี่น้อง จัก5 นาที ถ้าผู้ใดไอหนักๆเด้อพี่น้อง แบบเสลดติดคอคากจังใดก็บ่ออกกันละพี่น้อง เช้ากลางวันเย็น สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel นะจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีสมุนไพรดีๆมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ สำหรับผู้ใดนะคะที่เป็นไอเรื้อรังไอบ่เซาไปจักเทื่อไอมีเสลดไอหนักๆยามกลางคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนพี่น้อง ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ หยังว่าติพี่น้องสมุนไพรตัวที่ว่าก็คือ ใบชะพลูค่ะพี่น้อง ใบชะพลูที่บอกอยู่นะคะ เอิ้นเป็นภาษากลางเอิ้นว่าใบชะพลู ส่วนภาษาบ้านอร่อยลั่นทุ่งเอิ้นว่าใบผักอีเลิศค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนะคะ หักมาแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเกิดอยู่หลังบ้านพี่น้องมันก็บ่ค่อยนั่นปานใดก็เลยถือโอกาสถือมาให้พี่น้องเบิ่งสิเนาะค่ะนี่ค่ะ เฮ็ดจังไดว่าติค่ะพี่น้อง ไผที่ไอหนักๆฟังเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปกินยาหยังไปหาหมอมันก็บ่เซาพี่น้องเพราะว่าอร่อยลั่นทุ่ง เจอมากับเจ้าของแล้วไออยู่เป็นเดือนพี่น้องไอจังไดก็บ่เซา เดี๋ยวสิบอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้พี่น้องเนาะค่ะใส่ใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะคะ มันจะมีอยู่3แบบเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกนี่คือใบอ่อนมันแม่นบ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นใบอ่อน อันนี้สิเป็นใบแก่ อันนี้สิเป็นใบกลางพี่น้องนี่เบิ่งสีค่ะนี่สีมันสิต่างกันเลยพี่น้องนี่ ให้เฮาเด้อพี่น้อง เอาใบประมาณนี้ค่ะนี่ใบกลางๆค่ะบ่ใหญ่เกินไปบ่เฒ่าเกินไปพี่น้องใบซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องจัก 3-4 ใบเนาะค่ะพี่น้อง เอามาหยังว่าติพี่น้องเด็ดมาสิพี่น้องเด็ดมาเลย เด็ดมาแล้วยำค่ะ ยำให้มันมุ่นๆแหลกๆแล้วอมไว้พี่น้อง จัก5 นาที ถ้าผู้ใดไอหนักๆเด้อพี่น้องแบบเสลดติดคอคากจังใดก็บ่ออกกันละพี่น้อง เช้ากลางวันเย็น ก็คือต้องเอามาเทละ 3-4 ใบแบบเนี้ยพี่น้องยำแล้วอมไว้ทิ้งไว้5 นาที10 นาทีแล้วจังคายออกพี่น้อง อมไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกลืนเด้อให้อมไว้ซื่อๆค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนี่ มันเป็น ผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อพี่น้องบ้านอร่อยลั่นทุ่งบ่ได้ปลูกเด้อค่ะนี่เอา อย่าเว้าจังซั่นจังซี่เด้อค่ะมันเกิดอยู่ไสให้อร่อยลั่นทุ่งเฉลยซะเนาะ จะชอบเกิดอยู่หลังห้องน้ำพี่น้อง บ่รู้ว่าโดยสาเหตุหยังรู้แต่ว่าเกือบทุกเฮียนพี่น้อง ต้นผักอีเลิศนี่มันสิขึ้นอยู่หลังห้องน้ำหลังโถส้วมพี่น้อง ขึ้นอยู่ดินหลังโถส้วมพี่น้องก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ้านเฮาบ่ถือเนาะ ก็ สำหรับคนที่อยากเอาไปปลูกก็ลกต้นไปปลูกก็ได้พี่น้องแต่บ่มั่นใจว่ามันสิเกิดบ่เพราะว่าส่วนมากก็เกิดขึ้นเองอันต้นนี้ก็ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้พี่น้องนี่นั่นแหละค่ะพี่น้องย้ำอีกรอบนึงนะคะถ้าผู้ใดเป็นไอ ไอเรื้อรังไอแบบมีเสลดติดคอพี่น้องให้ใส่ใบอันเนี้ยค่ะใบชะพู4ใบยำผู้ใดไอหน่อยให้ยำ4ใบละพี่น้องยำแล้วเคี่ยวให้มันเล็กๆอมไว้ค่ะทิ้งไว้จัก5 นาทีถึง10 นาที ผู้ใดไอนักๆกะ เช้ากลางวันเย็นมื้อละ 2-3 เที่ยพี่น้องเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เซาเด้อพี่น้อง เฮ็ดต่อกันจัก3มื้อเบิ่งคันมันบ่เซาอีหลีคัน3มื้อยังบ่เซาอีกพี่น้อง7มื้อเลยพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่บ่เสียหายพี่น้องเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเฮาค่ะบ่ตายค่ะพี่น้อง เป็นสมุนไพรพื้นบ้านตั้งแต่สมัยโบราณคือเก่าพี่น้องยาหมู่นี้สมัยตะกี้ผู้เฒ่าน่ะ เพิ่นจะบ่ได้ไปมีหมอคือซุมื้อนี้พี่น้องนี่แหละค่ะสมุนไพรสูตรนี่ล่ะ อมยำแล้วอมไว้แล้วมันอาการ ไอแล้วมีเสลดมันสิทุเลาพี่น้อง ค่ะพี่น้องจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดว่ามันมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ บรรยากาศ ในบ้านเด้พี่น้องนี่บ่แม่นทุ่งนาเด้นี่ มีหน่อไม้มีผักสวนครัวเต็มไปเลยพี่น้องปะกลับบ้านกันค่ะพี่น้อง